เบิ่งดอกอันนี้พี่น้อง งามบ่ งามงามจั่งซี้ล่ะ อันตรงกลางมันบานบ่ทันได้หมดเดะพี่น้อง อันนี้มันบาน บานแล้ว เบิ่งต้นมัน ต้นงามงาม ดอกไม้ป่าพี่น้อง บ่ได้ปลูกเดะนี่ ดอกไม้ป่า อันนี้แฮ่งต้นใหญ่พี่น้องเด้ ต้นใหญ่เบ้อเร่อมะล่าเลย เบิ่งใบมันพี่น้องพู้นน่ะ อันนี้ อั่น ดอกเพิ่นบานกลางก่อน อันนั้นเพิ่นขอบบานก่อน เปียก แปลกแปลก ดอกแบล็คเบอร์รี่พี่น้อง กินได้หมดเดะพี่น้อง อันนี้ดอกนี้กินได้บ่ บ่รู้ สวยงามมากพู้นน่ะ อันนั้น อันคลองพี่น้อง น้ำไหลโจกโจกอยู่ ปลาน้อยก็หลายหลาย ปลาน้อยหลายหลาย น้ำไหล มาซื้อแนวกินในห้างพี่น้อง ห้าง ห้าง รถเขาเจ้าจอดซาบลาบอยู่ ซื้อของกินในซุปเปอร์มาร์ทพี่น้อง ซื้อของกินในซุปเปอร์มาร์ท คนก็ออกกำลังกายย่างไปย่างมา มีแต่งามงามพี่น้องเอ้ย ดอกไม้ ต้นนั้นมันต้นเกาลัดพี่น้อง เกาลัดกำลังเต็มอยู่ น้ำไหลโจก ไหลนำคลองไป